เกษตรกรปลูกแตงโมหลังฤดูทำนาเพิ่มรายได้กว่า สองแสน บาทใน สอง เดือน โดยนางอริสา คูณหัวโทนอายุ สี่สิบสาม ปี อยู่บ้านเลขที่ สามสิบเก้า บ้านค่ายพัฒนาหมู่ที่ ห้า ตำบลเวียงสะอาด อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคามได้กล่าวว่า หลังจากฤดูทำนาก็ได้ปรับพื้นที่ แปด ไร่ ไถกลบเป็นร่องมาปลูกแตงโมในช่วงหน้าแล้ง เพราะเป็นพืชใช้น้ำน้อย โดยปลูก สาม สายพันธุ์ ก็คือทองกินรีมีเปลือกสีเหลือง พันธุ์ตอร์ปิโด พันธุ์ชัญญาฟิส และก็แตงโมไร้เมล็ด โดยลงทุนไร่ละ หนึ่งหมื่น บาท รวมเป็นเงิน แปดหมื่น บาท ปลูก สอง เดือนสามารถขายได้ประมาณ สองแสน ถึง สองแสนห้าหมื่น บาท แล้วแต่ราคาในช่วงนั้นๆ สำหรับการปลูกแตงโมในที่นาในพื้นที่ของตนเองนั้น ได้ใช้ระบบน้ำหยดแบบสมาร์ทฟาร์ม ควบคุมปริมาณน้ำ อาศัยน้ำจากคลองชลประทาน ระยะเวลาในการปลูกก็สั้นประมาณ หกสิบ วัน ก็สามารถขายผลผลิตได้แล้ว แตงโมที่นี่ก็เป็นการปลูกแบบปลอดภัยผ่านการตรวจสอบ จี เอ็ม พี โดยใช้ปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์และก็ปุ๋ยปลอดภัยในระดับที่ปลอดภัย มีการตรวจรับรอง จี เอ็ม พี ทุกปีจากสำนักงานเกษตรจังหวัดมหาสารคาม มีพ่อค้าแม่ค้าจากต่างพื้นที่เข้ามารับซื้อแตงโมถึงสวน สำหรับเม็ดพันธุ์ก็จะซื้อตามความต้องการของพ่อค้าที่จะมารับซื้อส่วนปุ๋ยนั้นก็เพิ่มความหวานจะมีการใช้ในระดับปลอดภัย เนื้อแตงโมก็จะเป็นสีแดงเนื้อทรายรสชาติหวานกรอบ ถ้าได้มีโอกาสบริโภคแตงโมในพื้นที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคามเปรียบเทียบกับแตงโมในพื้นที่อื่นๆก็จะเห็นความแตกต่างว่าแตงโมตำบลเวียงสะอาด อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม เป็นพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ จึงทำให้กรอบอร่อยหวานเนื้อทรายรสชาติดีสีแดงเข้ม และเป็นแตงโม จี เอ็ม พี ผู้ที่สนใจก็สามารถดูแปลงได้ที่บ้านค่ายพัฒนา หมู่ที่ ห้า ตำบลเวียงสะอาด อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม โทรศัพท์ ศูนย์ หก ห้า สาม สี่ เจ็ด สอง เจ็ด เก้า แปด ครับ
อันนี้คือการปลูกแตงหลังการทำนาเนาะค่ะ ปลูกแตงอยู่ประมาณแปดไร่ ใส่ต้นทุนประมาณไร่ละหมื่นบาท มีพันธุ์อ่าอยู่แปลงนี้มีพันธุ์ตอร์ปิโด ไร่เมล็ด ทองกินนารี และก็สัญญาพัฒน์ เวลาขายประมาณได้ประมาณสองแสนบาทค่ะ ก็ดีกว่าทำนาค่ะ เพราะว่าเฒ่าแก่เขาก็มารับตลอด มาปล่อยเมล็ดให้ ปลูกในระบบน้ำหยดค่ะ ต้นทุนก็ไร่ละหนึ่งหมื่นบาท ต่อไร่ ประมาณแปดหมื่นบาทค่ะ
ใช้น้ำนะครับพืช
อ่าใส่น้ำน้ำคลองชลประทานค่ะ แต่ใส่น้ำน้อย ระบบน้ำหยดเราใส่น้ำน้อย ตั้งเวลาตามความเหมาะสมของเราประมาณสิบนาทีสิบห้านาทีหรือยี่สิบนาที ตามระยะเวลาของแตงโม